วันที่ 9 เดือน 9 กันยายน 2566 ตรงกับวันเกิดคุณหมอจอย ดร.ปรียนันท์ มงคลสุริยเดช นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ฉลองวันเกิดครบรอบ 55 ปี นำโดยเมตตาในพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรมุนี เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม กรรมการมหาเถรสมาคมมาเป็นประธาน และได้น้อมถวายภัตตาหารเพลและไทยธรรมที่ประกอบด้วยสินค้าสุขภาพของบริษัท บีมอร์ ไลฟ์ จำกัด และแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมเป่าเค้กและร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณหมอจอย ช่วงบ่ายมีพิธีมอบเข็มเกียรติยศให้กับนักธุรกิจ บีมอร์ ไลฟ์ ที่ได้รับตำแหน่ง Champion Mentor และ Ambassador พร้อมทั้งแถลงข่าวโปรเจกต์ในอนาคต เนื่องจากทางแบรนด์ของเรามีการทำโรงงาน OEM ของตัวเองอยู่แล้ว และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายๆธุรกิจมานานกว่า 21 ปี ในวันนี้ทางแบรนด์จึงอยากสร้างธุรกิจใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายเพื่อสร้างโอกาสให้กับนักธุรกิจอิสระรวมถึงบุคคลทั่วไปที่สนใจสร้างรายได้ โดยเน้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับตลาด
ค่ะก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเข็มนะคะ วันนี้ก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการที่จะทำธุรกิจนะคะ เพียงแค่ 6 เดือนก็มีคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย ก็จัดงานในการมอบเข็มขึ้นมาค่ะ ก็บริษัททำเครือข่ายนะคะ แต่ด้วยความที่เบื้องหลังนั้นก็คือมีบริษัทเป็นผู้ผลิต ยาวนานมากว่า 20 ปีทำให้ความสำเร็จในวันนี้นอกจากสินค้าแล้วเราก็มีทีมที่ดีด้วยค่ะ ทีมที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีเช่นกันค่ะ เนื่องจากว่าเราในปัจจุบันเราเห็นทุกท่านนะคะทานกาแฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเชี่ยวชาญด้านสมุนไพร เรามองว่ากาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟคือกาแฟเพื่อสุขภาพ แต่ทั้งนี้ต้องอร่อยด้วยค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยเราทานอะไรทานกาแฟเพื่ออร่อยอร่อย แต่ว่าร่างกายเราได้ประโยชน์ในการที่ทำให้ร่างกายเรามีประโยชน์ในการที่ทำให้เราแก่ช้าลง และทำให้เราป่วยช้าลงค่ะ
ยอดขายของเรานะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตาม ระดับชั้นนะคะ เพราะว่าสินค้าดีมีคุณภาพทำให้ผู้บริโภคได้มีการซื้อซ้ำนะคะ ก็ทำให้ผู้ที่ทำกับบริษัทของเราเกิดก่อรายได้ ก็ ประสบความสำเร็จจนมีงานในวันนี้ และงานในวันนี้ก็เป็นงานที่สำคัญอีกงานหนึ่งก็คือ งานวันเกิดของท่านประธานกรรมการนะคะ ท่านดร.ปิยนันท์นะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของท่าน มีแขกผู้มาร่วมงานมาก เป็นที่น่ายินดีว่าท่านเป็นที่รู้จักของทุกคนที่อยู่ในวงการ หลายๆที่นะคะ ก็บริษัทบีมาไลท์ ฝากไว้ใครที่ยังไม่ได้มาสมัครก็ขอให้มาสัมผัสกับบริษัทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เราบริษัท บีมอร์ ไลฟ์ ของเรานะคะ มี Facebook นะคะ มีเพจใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกหลายช่องทางในส่วนของที่เราเตรียมความพร้อมไว้ให้นะคะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของบริษัท บีมอร์ ไลฟ์ เราต้องการให้ไปทั่วโลก เนื่องจากว่าเรามีจุดแข็งทางด้านสมุนไพร แล้วก็มีความชำนาญกว่า 20 ปี และเราต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เพราะฉะนั้น บีมอร์ ไลฟ์ เกิดมาเพื่อที่จะมาร่วมกันสร้างสุขภาพดีให้กับสังคม แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่ะ